สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับ อยู่ในเกมที่ชื่อว่า JoJo Bizarre Adventure OraOra Overdrive นั่นเองนะครับ เกมมือถือจากอนิเมะ JoJo นั่นเองทุกผู้ชมครับ ที่นะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกม JoJo เกมนี้กันครับ โอเคครับผมทีนี้นะครับอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเกมหน้าในมาในแนวเอ่อ อาร์ พี จี นะครับ เสียงตัวเกมดังจนตกกระจายเลยนะครับนะเออทีนี้นะครับด้านขวาบนน่ะมันจะมีคำสั่งเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะ แพ้ทางอะนะสีแดงชนะสีเหลืองสีเหลืองชนะสีม่วงสีม่วงชนะสีเขียวแล้วสีเหลืองสีเขียวชนะสีฟ้าแล้วก็สีฟ้าชนะสีแดงนะเดี๋ยวมาเล่นกันดูนะครับ คืออันเนี้ยมันเป็นใครเคยเล่นเกมพวกแบบเอ่อคล้ายๆ พวกกันดั้มที่เป็น อาร์ พี จี อะครับที่มันเดินตามช่องได้อะแล้วพอจะโจมตีอะมันต้องเดินมาในช่องที่มันเอ่อเกิดสีแดงๆใกล้ๆตัวละครอะนะเนี่ยเนี่ยต้องเดินมาในช่องนี้แล้วมันอยู่ใกล้ตัวละครถึงจะสามารถโจมตีได้ มันไม่ใช่ อาร์ พี จี แบบอีกแบบนึงอะครับ ที่มันแบบโจมตีเลยอะนะ อันนี้ต้องวางแผนนิดนึงนะครับ เป็นเอ่อ tactical อาร์ พี จี อะไรนะ ถ้าผมถ้าผมจำเอ่อรูปแบบการเรียกมันไม่ผิดนะ เนี่ยมันเดินตัวละครได้แบบนี้ แล้วก็เอามาโจมตี คือบางตัวมันก็โจมตีไม่ได้นะ ถ้าระยะโจมตีมันไม่ใช่อ่ะ นี่ โอ้ย มันเกิดเยอะจังวะมา skill เลยเหรอ จัดไป ยังไง ยังไง โอ้โหฮิวตัวเอง โอเค อ่ะ เดินมาโจมตีครับ จัดไปวัยรุ่น จะโดนข้างหลังด้วยเปล่า โอ้เรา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 เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะ ตัวตัวเดียว <laughs> เป็นเป้าเดียว
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
แบบเนี้ย ผู้เล่นมีหน้าที่เพียงแค่เอ่อจัดตัวละครนะครับ หาตัวละครมาตัวละครใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะครับ เฮ้ย มีภาษาอังกฤษกำกับด้วยนะ อ่า ทีนี้ต่อมาเนี่ยครับ เรามาดูกัน กาชาแน่นอนนะครับ แบบนี้ ได้อะไรไหมเอ่ย มาครับ มันจะ ผมผมไม่ค่อยชอบเกมญี่ปุ่นอย่างหนึ่งมันโหลดค่อนข้างช้า เวลาแบบ เออเวลาสุ่มหรือว่าเวลาโหลดฉากอะนะอ่ะฟึบ นี่ ได้ใครมั่ง โอเค เอส อาร์ นะครับ ระดับ เอส อาร์ ระดับ R ระดับ R ไม่มี เอส อาร์ มา โอเคครับผมทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโหมดการเล่นกันนะครับนะ ก็น่าจะอ่ะสีเขียวอันนี้มั้ง แล้วก็ Story อ่า โอเค อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่อง เหมือนยังไม่ได้เล่น อ๋อ นี่จะเป็นอ่าเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับ น่าจะเอเวนเจอร์ตรงนี้นะครับ
何の挨拶もなしに。
แล้วก็อันกลางนะครับ แล้วก็เล่นอันแรกอยู่นะครับ <coughs> อันนี้มันเป็นเหมือนไอตัวเนื้อเรื่องอะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำการต่อสู้ด้วยนะ คือมันจะเป็นเนื้อเรื่องในอนิเมะเลยนะครับ ตั้งแต่แรกนะครับ ตอนที่รับดิโอเข้ามานะครับ ก่อนที่จะรับดิโอเข้ามาในปราสาทของเอ่อตระกูลโจสตาร์ใช่ไหม มา อันนี้เปิด auto ได้นะครับ ชิวๆกันไป นี่ครับผม
あなた、
วิ่งไป
覚悟してきてる人
นี่
ですよね。
โหเยอะว่ะ อย่างเยอะเลย มา ใช้แมลงครับ
お前の骨一つとてこの世に残さん。邪悪な魂を断ってやる。
โอ้ มา โอ้โห โดน มา โดนเข้าไปครับ
呆れる。
เรียบร้อย
人間は昔に比べ退化したのかもしれん。
น่าจะผ่านแบบรวดเร็วแล้วเนาะ ผ่านแล้วก็ได้ดาวด้วยนะ ไอ้ดาวเนี่ยครับ มันเอาไปทำการเปิดตัวละครเพิ่มเติมได้ด้วยนะ โอเค ไปลุยตัวด่านถัดไปเลยนะครับ หรือว่ามันเล่นซ้ำล่ะ อย่าบอกนะ ว่าที่เรากดมันซ้ำด่านเดิม
今殺してやる。
ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ
あなた、
เร่งความเร็วได้แล้วนะครับ
覚悟してきてる人。
มีแค่คูณสองเอง มา
お前の骨一つとてこの世に残さん。
นี่ครับ อ๋อ
邪悪な魂を断ってやる。
การเล่นก็น่าจะเห็นไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะครับ
呆れる。
โอเค เรียบร้อยนะครับ
人間は昔に比べ退化したのかもしれんな。
ประมาณนี้ โอเค ไปต่อนะครับ เนี่ยมันก็เล่นเป็น chapter แบบเนี้ย พอเราไป chapter ถัดไปบางทีมันจะ เออเนี่ยแบบเนี้ยน่าจะพาเข้าเนื้อเรื่องนะครับ ที่เป็น story จากอนิเมะ เนี่ย จะมีการเล่าเรื่องนะครับ
誰だろう。
เนี่ยดิโอกำลังเข้ามานะครับ แหม เป็นชายที่ perfect ทุกอย่างเลย <laughs> เข้ามาในนี้นะอ่ะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีหมวดการเล่นอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะ ส่วน เออเขาเรียกอะไรนะ
エリナに
การสุ่ม
何の挨拶もなしに出てきてしまった。
นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าของเขาให้อะไรเรามาเพิ่มเติมไหม โอเค
エリナに
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีของอะไรที่เราได้มั้งอันนี้
何の
Battle Pass นะครับ ได้ อี เอ็กซ์ พี เอ่อ
エリナに
กิจกรรม login นะครับ
何の挨拶も。
นะ กดรับเลย อ่ะ โอเค ได้นิดเดียว
エリナに
น่าจะได้ประมาณนี้มั้งแล้วก็การสุ่มนะครับ
何の挨拶もなしに出てきてしまったな。
เราจะอยู่ที่เอ่อรูปดาวนะครับ ขวาล่างรูปดาวนะ อ่า ทีนี้นะครับ มันก็จะมีหลากหลายตู้เนาะในการสุ่มนะครับ เนี่ย ก็จะมีตัวละครดังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจโจ้นะครับ โจทาโร่ อะไรแบบนี้นะครับ ดิโอ ก็มาค่อนข้างครบครันนะ ผม ผมเคยดูถึงภาคแค่โจโจ้มันก็ดูไม่จบด้วยนะ ยังไม่ได้ดูต่อเลย เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะมีไอเนี่ยเหมือนจะเป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่นะครับ ปูกับปูกับร้านเนี่ยนะ นี่อีกตระกูลหนึ่ง แล้วก็ด้านด้านขวาล่างตรงนี้คืออะไร
エリナに何の挨拶もなしに出てきてしまったな。
เมนู อ๋อ เติม เมนูเติมเงินนะครับ
エリナに何の挨拶もなしに出てきてしまったな。
ส่วนการจัดตัวละครเนาะจะอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มาที่ formation ตัวนี้เราสามารถจัดเอ่อจัดทีมได้นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้นะครับ unit นะครับ ก็จะเป็น unit card เนาะ น่าจะทำการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมได้ตามสเต็ปเกม อาร์ พี จี อะนะ คิดว่านะ แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็มั่วอย่างเดียวนะครับ เนี่ย อัพได้ อ่ะ level max เลยนะครับ ก็คือเลเวลสามสิบ ตัวละครจะโหดร้ายไปป่ะ แต่มันยังไม่ปลดล็อก เออ อื่นๆเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ใช้หมดเลย โอเค อ่า เรามีอันเดียวใช่ไหม มีหรือเปล่า แล้วก็อีกสามเมนูยังไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีอุปกรณ์สวมใส่ตัวละคร อะไรแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ ยังไม่ค่อยมีนะ ตัวเกมไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ มีแค่ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียว ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวการ์ด support เออ เป็น supporter อ่ะ ถัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเหมือนการ์ดเพิ่มเนาะ formation นะครับ ถ้าสังเกต formation นะครับ มันจะมีตัวที่เอ่อเป็น support อยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นเอ่อตัวความสามารถเพิ่มเติมนะ ที่เราสามารถใช้ได้ หลักๆก็ประมาณนี้แหละนะผู้ชมครับ
何の挨拶もなしに出てきてしまったな。
จะไปเล่นก็ ไอไม่ใช่อันนี้อ่าเล่นอันสีม่วงนะครับ
エリナに
Adventure เนาะ
何の挨拶
แล้วก็เข้ามา แล้วก็อันนี้นะครับ แล้วก็ทำการเล่นต่ออันบนเลย เหมือนเกม อาร์ พี จี อื่นๆนะครับ อันนี้เราจะได้เข้าไปต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งเนาะ เพื่อทำการเอ่อต่อสู้ที่แบบดูสมจริง ดูเดือดขึ้นอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะ เนี่ยดูดิ มาแล้ว นี่ อ่ะ ทีนี้นะครับเราเล่นความเร็ว
あなた、
แล้วเมื่อกี้เราอัพตัวละครไปนะครับ
覚悟して
ทีเดียว น่าจะทีเดียวจอดเลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างรุนแรงอะนะ โอ้โห
の骨一つとてこの世に残さん。
มา มา จะหนีไปไหน มันบัฟให้กันนะครับ มา นี่โดนครับ โดน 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 บัฟให้กันแล้วยังไง สู้ไหวเหรอ
ディオ様は
ขอเรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครสนใจลองดูกันได้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอนิเมะโจโจ้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ